พบกับบ่าวปุ๊กอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ มื้อนี้มายามรอบครับ ยามแดด แดดแฮงครับมื้อนี้ ยามแลง น้ำก็บกหลายครับ ได้ครับ ปลาตองครับ ทางเขื่อนเพิ่นปล่อยน้ำหลายนะครับ มันเลยบ่ค่อยได้ปลา เลยบ่ค่อย ต้องย้ายรอบมาผูกนำกอไผ่ครับ เพราะว่านำฝั่งผูกบ่ได้ ปลาฟังซี่พังลง เพิ่นปล่อยน้ำออก ยามรอบแล้ว ยามด่างต่อนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันครับ ผูกด่างโล่งไว้ ปลา ปลา ปลายี่สบครับ ปลายี่สบ หันคักหลาย หามันออกเลยครับ ปลายี่สบใหญ่ครับ ถืกด่าง ครับ เฮามายามรอบกับมื้อน้ำลง น้ำมันลงคักอีหลีครับ ปลาก็บ่ค่อยถืก มาฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับ ไปเบิ่งนำกันว่ามันถืกบ่หลังสุดท้าย มื้อนี้บ่หมานปานใดครับ ยามรอบ เพราะว่าน้ำมันลงหลายครับ เขื่อนเพิ่นปล่อยน้ำ หลังสุดท้าย ได้สามโตครับ ปลาอีเพี้ย นี่ครับ โตบ่ใหญ่ครับ ปลา นี่ครับ มีปลานางตัวหนึ่งครับ แถมมานำ น้ำบกแห้งหลาย ปลาเลยบ่ค่อยถืกเลยครับ มาเบิ่งปลานำกันนะครับมื้อนี้ มีแต่ตัวน้อยๆ ครับ บ่มีตัวใหญ่ ปลายี่สบนี่ ถืกดางครับนี่ บ่ได้ถืกลอกนะครับนี่ อันนี้ถืกดาง ดางโล่ง ที่กางไว้ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวปุ๊กลาไปก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้าจะลงให้เบิ่งใหม่ มื้อนี้น้ำมันบกแห้งหลายครับ เบิ่งตะวังซี่ มันบกลง ปลาเลยบ่ค่อยถืกครับ บ่าวปุ๊กลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ